สวัสดีครับผมนอการช่างนครสวรรค์นะครับ วันนี้จะพามาดู บุ้งกี่ซอยร่องนะครับ ก็ลูกค้าที่สนใจอยากจะซอยร่องนะครับ เราจะให้ดูเครื่องมือขุดนะครับว่า มันต่างจากบุ้งกี่ที่ใช้ขุดทั่วไปยังไงนะครับ อันนี้คนขับก็กำลังจะเปลี่ยน ใส่บุ้งกี่ ธรรมดา หรือว่าบุ้งกี่ขุดปรับทั่วไปเนี้ยเพิ่งเป็นบุ้งกี่ที่ผมใช้ขุดเสร็จเลย วัดบนเนี่ยมันจะกว้างอยู่ที่2 เมตรนะครับ เวลาขุดแล้วก็ มันจะเล็กนิดเดียวครับบุ้งกี่ตักล่อง เนี่ยถ้าเทียบกับบุ้งกี่ ไซส์ที่ผมใช้นะมันจะต่างกันเยอะมาก อันเนี้ยปากล่างกว้างประมาณ1 เมตร ลูกนู้นกว้างแค่50 เซนเอง ตูดมันจะจิ๊ๆเลย <laughs> นี่เราจะเปลี่ยนกลับมาใช้ลูกนี้นะครับ เพราะว่าเพิ่งขุดร่องเสร็จนะครับ ก็ สวยงามออกมาตามแบบนะครับ จะพาไปดูร่องดีกว่า หน้าฝนนะครับ ไม่รู้ฝนตกได้ไงนะครับ อยู่ที่จังหวัดแพร่ ปกติผมอยู่มา 3-4 วันไม่เคยตกนะครับ วันนี้ตก ตกก็ตกไปปล่อยตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วนะครับ อ่ะ เป็นแบบนี้นะครับผมเวลาที่ผมขุด อันเนี้ยคือสเปคกว้าง2 เมตร จากปากฝั่งนี้จนถึงฝั่งนี้2 เมตร ความลึก1.50 เมตรเซน ที่ก้นร่องกว้าง50 เซนนะครับ นี่เลย ไม่ได้ตีเส้นโรยปูนครับใช้ไม้ปักเป็นทิวแล้วก็ขุดตามแนวไม้เลย เพราะว่า ฝนตก <laughs> แปลงนี้แปลงปลูกจะจากปากร่องน้ำหนึ่งถึงฝั่งหนึ่งจะกว้างแค่6 เมตร 30 6 เมตร 40 เซนประมาณนี้นะครับ จะต้องการเป็นชานพักอีก ทั้งสองข้าง แล้วก็จะเกลี่ยแปลงปลูก เนี่ย มันก็ขุดผ่าได้หมดเลยครับ ประมาณลูกรังที่ไม่แข็งมากนะครับ นี่จะเห็นได้เลยว่าเป็น ชิ้นชิ้นชิ้นไปเลย ก็ ลงทุนกับเครื่องมือนะครับ ไม่มีคำว่าเสียดายนะครับ อยากให้งานออกมาดีอย่างเดียวนะครับ ขุดหมดแล้วนะครับพรุ่งนี้เหลือปรับจังหวัดแพร่นี่ก็จะจบงานนะครับ ก็น่าจะกลับนครสวรรค์กันนะครับ ตอนนี้เพิ่งจะ5 โมงนิดๆเองนะครับ ดูบรรยากาศ ดีมากนะครับ ติดกับแม่น้ำยมเลยนะครับ ฟากต้นไม้นี้ไปเป็นแม่น้ำยมเลย นี่คนขับก็ กำลังจะ ถอดสลักออกนะครับแล้วก็ ย้ายไปใส่ อีกลูกหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราตอนเช้าจะได้7 โมงจะได้ลงงานเลย โอ้ดินติดรองเท้ามากนะครับดูขอโทษนะครับประมาณ หนาเลย ยกแทบไม่ขึ้น ก็หลายท่านอาจจะงงว่าฝนตกนี้ทำไงนะก็ทุกทีนอนเต็นท์กันนะครับกลางนอนข้างหลังรถย้ายนี่นะครับวันนี้คงต้องได้นอนในรถ แมคโครในรถยนต์อะไรประมาณนี้กัน ก็อยู่กัน2 คนนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะให้ดู วิธีถอด ก็ สลักก็ปิ้นออกมาแล้วครับอย่างที่เห็นเมื่อกี้นี่เลย ฟึบ เราก็ยกขึ้นนะครับ เนี่ยครับเราก็ค่อยๆเอาเสียมเหล็กเคาะแก๊กแก๊กเคาะแก๊กนะครับ เพราะว่าสลักพวกนี้มันอยู่กับจระบีหล่อลื่นนะครับ มันจะไม่ฝืดมาก ยิ่งถ้ามีคนคอยบังคับรถขุดช่วยยิ่งง่ายใหญ่เลยนะครับ แล้วสาเหตุที่ต้องเอาบุ้งกีฝังปักดินไว้นะครับเพราะว่า บุ้งกีตูดมันค่อนข้าง โค้งมนถ้าเราไม่ฝังอย่างเงี้ย มันจะหงายหลังได้บุ้งกีนะครับหมายถึงตัวบุ้งกีนะมันจะอยู่ไม่นิ่งที่เราฝังเราต้องการให้มันอยู่ ล็อกอยู่กับพื้นเลย ตัวนี้เป็นสลักตัวหลักนะครับตัวหลักที่ว่าตัวสำคัญเลยมันจะค่อนข้างออกยากนิดนึงนะครับ ก็คน ที่กำลังถอดเนี่ยอันนี้คือคนขับเลยนะคนขับตัวจริงคนขับประจำของทีมงานเราเลย อายุน่าจะน้อยกว่าผมอีก28เอง อยู่ด้วยกันก็หลายปีแล้วนะครับ ออกแล้วนะครับเราก็จะยกจากลูกนี้ออกฟึบ แล้วก็จะหมุนมาใส่ลูกใหม่นะครับ ชึบ เดี๋ยวต้องแคะดินออกก่อนเพราะว่า เราไม่ได้ใช้โซ่ยกมานะครับเราใช้บุ้งกีอีกลูกหนึ่งตักกันมาก็เลย ล้มกิ้งจิ้มดินมั่งนะครับ อันนี้จะเป็นบุ้งกี่ที่ใช้ขุดโคกหนองนานะครับ เพราะว่าเราต้องการองศาที่ค่อนข้าง slope ลาดเอียงเยอะนะครับลดการสไลด์ตัวของดิน ก็จะใช้บุ้งกี่ลูกนี้ทำกันเป็นหลักนะครับ ทีแรกก็เครื่องมือปิดฟันก็ยังไม่มีนะครับอันนี้เราค่อยๆต่อเติมประดิษฐ์ประดอยขึ้นไป ให้ขุดให้มันเรียบนะครับไม่มีร่องฟัน เวลาขุดสระขุดอะไรเงี้ยมันจะเรียบแบบ เนียนไปเลยนะครับ เดี๋ยวคนขับก็จะให้ซิกเราว่าเข้าหรือออกอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าต้องเล็งให้รู มันค่อนข้างตรงกัน ในตัวสลักก็จะมีอุปกรณ์เสริมก็เรียกว่าแผ่นชิมนะครับ หรือเป็นถ้าเปรียบเหมือนน็อตก็เหมือนแหวนอย่างเงี้ยแหวนอีแปะอะไรอย่างเงี้ยนะ ที่เขากำลังถืออยู่เพื่อลองไม่ให้บุ้งกี ดังแบบว่าเคยเห็นรถเก่าๆตามหมู่บ้านไหมครับมันจะดังก้งเก้งก้งเก้งอันนั้นคือเขาปล่อยให้ระยะช่องว่างระหว่าง รถแมคโครกับบุ้งกีมีช่องว่างเยอะมันเลย ดังเวลาทำงานมันจะก้งเก้งก้งเก้งเลย ต้อง2คนนะครับถ้าคนเดียวถามว่าได้ไหมได้แต่ว่าจะยากนะครับเพราะว่า จะใช้เวลานานเลยแหละ อย่างเงี้ยสลักตัวหลักเราเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะ ใส่แผ่นชิมหรือแหวนรองเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ เพื่อให้บุ้งกีแน่นนะครับ ชุดปีกเสริมเนี่ย อันนี้คือ ทำกันเองนะครับพ่อผมเป็นคน ทำแต่ก็กว่าจะได้สูตรได้ความลาดเอียงที่ดีๆอย่างเงี้ยก็ โอ้ใช้เวลา ทำแก้ทำรื้อนะครับ มันชันไปบ้างมันไม่แข็งแรงบ้างนะครับ คนขับเคยขับแต่บุ้งกีทั่วไปมาไม่เคยมีปีกเงี้ยก็ เวลาขุดแรงๆเงี้ยโดนหินโดนอะไรก็พังบ้างนะครับ ก็ ค่อยๆทำเรียนรู้กันไปนะครับ อยากเห็นห้องภายในคนขับไหมครับ ห้องภายในคนขับก็ แบบนี้เลยครับ มีอันนี้หน้าจอบอก น้ำมัน อุณหภูมิ น้ำมันไฮดรอลิก อุณหภูมิน้ำมัน อุณหภูมิน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ อันนี้ก็เวลา 5:30 5:30ก็ มันมี option ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นปล่องแอร์นะครับ เป็นแอร์โอ้เย็นมากเลย ปรับเหมือน แอร์บ้านเรานะครับ ปรับเหมือนแอร์บ้านเรา ห้องโดยสาร ก็ <laughs> หลายท่านอาจจะไม่รู้ครับว่ารถขุดมันมีแอร์ไหมอะไรเงี้ย บางทีเขาไม่นั้นแล้วก็ บอกอ๋อมันมีแอร์ครับ <laughs> ไม่งั้นคนขับขับไม่ไหวแน่ เป็นห้องแอร์อย่างดีครับ เย็นเหมือนรถยนต์เลยครับ ก็ ต้องการคนแค่มีทักษะในการขับนะครับ ก็จะคนขับก็จะ <laughs> มีชุดสายชาร์จที่จับโทรศัพท์2อันเลย อันนี้ก็ เป็น ชุดที่นั่งนะครับ ตัวเบาะที่ผมนั่งอยู่นี่ก็ค่อนข้าง นิ่มเลยนะครับ นี่ก็ ประมาณนี้นะ ผมไม่น่าจะตัดคลิปนะครับ ผมอาจจะถ่ายยาวไปเลย เพราะว่า แค่อยากให้ดูว่า วิธีการเปลี่ยนบุ้งกี่อะไรเป็นไงนะครับ จากบุ้งกี่ตักร่องมาเป็นบุ้งกี่ทั่วไป แล้วก็สาเหตุที่มันต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าบุ้งกี่เนี่ยหน้ากว้างกว่านะครับ เวลาเราเก็บเรียบหลังแปลงปลูกหลังร่องสวนอย่างเงี้ยมันจะเก็บได้เรียบกว่า จะเก็บได้เรียบกว่าได้เนียนกว่านะครับ ถ้าใช้บุ้งกี่ตักร่องอ่ะมันหน้ากว้างแค่50เซนนะครับมันจะช้ามาก ข้างหลังนี้ก็มี ผมเปิดไฟกันนะ ก็เป็นที่นั่งอีกคนหนึ่งนะครับแต่ว่า มันจะค่อนข้างติดขาหน่อยแต่นั่งได้นะครับ2คน แต่ก็ส่วนมากก็จะไม่ค่อยมีคนนั่งกัน เพราะว่าคนขับ ขับคนเดียวเนาะข้างหลังก็เป็นปล่องแอร์อะไรอย่างนี้ทั่วไปนะครับ แอร์มีท่อแอร์เยอะแยะไปหมดนะครับมีแอร์เป่าตรงนู้นตรงนี้เหมือนรถยนต์เราเลยครับ ก็ไม่มีฝุ่นเข้าไม่น้ำไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนก็ดีเหมือนรถยนต์เราเลย ขับก็สบายครับ อย่างคันนี้ก็ ทำงานมา 7,325 ชั่วโมงแล้วนะครับ ตั้งแต่ออกป้ายแดงมานะครับ อันนี้ก็จะเป็น1 ชั่วโมงใช้น้ำมัน9 ลิตร 9.3 ลิตรผมไม่รู้ว่าทศนิยมข้างหลังมันอ่านว่าอะไรนะ9 ลิตรนิดๆนะครับ 9.3 ลิตรก็ได้ถ้าเข้าใจง่ายๆต่อ1 ชั่วโมง ก็เป็นค่าเฉลี่ย แต่ค่าตัวนี้มันไม่ตายตัวนะมันก็ขึ้นขึ้นลงลงเพราะว่าแล้วแต่ว่าเราเจอสภาพดินแบบไหน เจอสภาพดินแบบไหนดินแข็งดินอ่อนดินฟูหรือเครื่องมือตักถ้าเครื่องมือตักหน้ากว้างอย่างเงี้ยจะใช้ น้ำมันเยอะกว่า บุ้งกี่ซอยร่องเพราะว่าบุ้งกี่ซอยร่องอ่ะหน้ามันแคบ ตักดินได้ทีละนิดทีละนิดนะครับเพราะว่าต้องขับให้มันได้ขนาดด้วยได้ความเรียบความเนียนด้วยนะครับ โอ้ฝนยังไม่หยุดเลย เนาะ ทั้งหมอกทั้ง ฝนนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วใส่ตัวแหวนสลักล็อก ผมก็จะอยู่ที่จังหวัดแพร่น่าจะ พรุ่งนี้มะรืนอีกประมาณวันครึ่งนะครับก็จะ <laughs> อพยพกลับบ้าน <laughs> สงสัยยังไม่เหมาะ <laughs> ที่ ต้องให้รูสลักล็อกมันตรงกันครับมันจะมีเสื้อแล้วก็รูที่สลักก็ให้มันตรงตำแหน่งกัน เพื่อล็อกไม่ให้ตัวสลัก มันวิ่งหรือหลุดออกไปได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่า ก็รถคันนี้ก็ประมาณ4 ปีกว่าแล้วนะครับ คืนนี้คง คิดว่าคงต้องนอนกันในรถนะครับ ประมาณนี้ครับผม ได้แค่พามาดู สภาพ การถอดเปลี่ยนบุ้งกี๋ ฝากไว้ด้วยนะครับท่านใดสนใจงานขุดนะครับติดต่อที่เบอร์โทร 0649524155 นะครับ ลูกค้าท่านใดอยากให้เข้าไปสำรวจหน้างานเพื่ออยากฟังงบประมาณค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ย ผมดูฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ผมก็จะเวลาคุยกันเนี้ยก็อยากจะขอรู้ว่าคอนเซปต์อยากทำแบบไหน มีงบในใจหรือยังอะไรเงี้ยถ้าลูกค้าแบบมีแบบแล้วแต่ยังไม่มีงบในใจเงี้ยผมก็จะคร่าวๆงบให้ฟังว่า งบอยู่ประมาณเท่านี้นะครับถ้าลูกค้าพอใจก็ นัดไปดูหน้างานกันแต่ถ้าแบบ ฟังแล้วแพงเดี๋ยวลองเช็คกับ เจ้า อื่นที่รับขุดก่อนก็อันนี้ผมไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าสิทธิ์ของลูกค้านะครับอยากจะ ลงทุนขุดสักครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเราก็ต้องเลือกสิ่งที่มันคุ้มค่าเนาะแล้วก็ดีที่สุด โอเค ภาคเหนือเนี่ยผมน่าจะตั้งแต่ผมเริ่มขุดโคกหนองนาเดินสายมาน่าจะ ไกลสุดแล้วนะที่ผมเคยรับงาน จังหวัดแพร่แต่ก็มีจังหวัดตากแต่แพร่น่าจะไกลสุดแล้วมีจังหวัดตาก วังประจวบหรือวังอะไรวังประจวบวังประจวบเนี่ยแหละครับ แต่แพร่ผมว่าน่าจะไกลกว่าว่าผมก็เลาะมาจากเพชรบูรณ์นะก็เลาะมาเรื่อยวิ่งมาทางเขาค้อวังทองอะไรเงี้ยเลาะกันมาเรื่อยเลย ก็มาจากจังหวัดแพร่ พี่ลูกค้ารอ ตั้งแต่ทักผมมาในผมลองนับ ไทม์ไลน์ดูประมาณ 5-6 เดือนแล้ว <laughs> โอเคครับผมคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะยาวเกินไป พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ